นั่งพิงไปเลย โอเคครับน้องเฟิร์นไปส่งไปรษณีย์นะครับผมส่งของที่ทุกคนสั่งมาในเพจ AO Story เลยครับน่าจะเป็นสร้อยเอยหรือว่าเสื้อเอย ขอบคุณมากครับขอบคุณทุกคนมากจากใจจริงครับผมที่อุดหนุน AO Story นะครับให้มีกำลังในการไปเที่ยวหาเวลาว่างได้ยากมากเพราะว่าไหนจะ ohana อีกไหนจะงานอื่นที่ผมทำอีกนะครับก็จะพยายามหาวันออก trip นะครับเพื่อที่จะทำคลิปลงใน AO Story ถ้าเกิดคลิปมันลงช้าหรือว่าอะไรขออภัยจริงหาเวลาได้ยาก หยุด2วันนะครับวันศุกร์กับวันเสาร์เพราะว่าวันอาทิตย์ผมมีประชุมวันศุกร์กับวันเสาร์นี้นะครับว่างก็เลยจะหา trip ใกล้ๆกรุงเทพไปกางเต็นท์ไปอะไรอย่างนี้ไปไกลยังไม่ค่อยได้นะ trip ตอนนี้นะครับก็เลยไปเจอที่ปราจีนบุรีนะครับผมตีนเขาใหญ่เพราะว่ามีรุ่นพี่คนนึงนะครับรู้จักกันเขาบอกว่าตอนนี้กำลังหนาว นะครับและอีกอย่างคือพวก ohana Family ก็เดี๋ยวไปกันด้วยเดี๋ยวไปเจอกันด้วยที่นู่นนะครับโอเคแว้นมอไซค์ไปกับเฟิร์น2คนนะครับจริงๆรถเก๋งก็มีนะอยู่บ้านแต่ไม่อยากเอาไปไม่รู้ทำไมเหมือนกันอยากขี่มอไซค์ไป โอเคผมเดี๋ยว trip ในวันนี้ก็จะเป็นยังไงก็รอตามชมกันแล้วกันนะครับผมโอเคครับเดี๋ยวไปรอดูกัน
ชะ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 
เฮ้ย เฮ้ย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 
ชะเฮ้เฮ้
ลันลาลันลันลันลาลัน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 ปั๊บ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 วันนี้จะไปเอาเหนือกันนะ
จะ
จะไปไหว้พระจะขึ้นไปบนดอย
ไปบนดอยอะ
เพื่อนเพื่อนต่างก็เฝ้ารอคอยอยากจะไปเที่ยวดอยสัก
สัก 2-3 วัน
2-3 วัน พอดีว่ามีเพื่อนอยู่เชียงใหม่ก็เลยทักไปพักอยู่บ้านมัน พอไปถึงแล้วมันก็ยิ้มให้กันแล้วบอกให้รีบพากันขึ้นบ้านไปก่อน
พร้อมกันพร้อมกัน
ทางผ่านก็เลยมาแวะก๋วยเตี๋ยวเรือโกบอยกินนะครับคลองห้า อร่อยสุดแล้ว แวะกินก๋วยเตี๋ยวก่อนนะครับก่อนเดินทางไปนะครับก๋วยเตี๋ยวเรือโกบอยตอนนี้ให้เป็นอันดับหนึ่งของรังสิตก๋วยเตี๋ยวเรือรังสิตนะครับผมอร่อยมากใครรู้จักร้านไหนที่อร่อยกว่าก็ลองเม้นบอกมาเดี๋ยวจะไปกินแต่โกบอยโคตรสุดยอดแค่คลองหนึ่งถึงคลองห้านี่ก็ล่อไป4สาขาแล้วสรุปเราไงดีเราไปแวะอะไรก่อนดี ขี้มูก แคะเลยเอาเล็บแคะไหนดูเงยหน้า คือไปปราจีนอ่ะมันเดินทางแค่ชั่วโมงกว่าเองชั่วโมงครึ่งก็เสร็จแล้วก็ถึงแล้ว เดี๋ยวไปถึงไวก็ไม่รู้จะไปทำอะไรหาที่แวะดีกว่าโอเคเดี๋ยวกินก๋วยเตี๋ยวเสร็จนะครับผมจะไปแวะสวนวิทยาศาสตร์ ไม่รู้ว่าตึกลูกเต๋ามันจะให้ถ่ายข้างในได้หรือเปล่าแต่ถ้าเกิดเข้าไปแล้วถ่ายไม่ได้ก็ไม่เข้านะครับไปปาจีนเลยทัวร์โคตรเยอะเลย สรุปนะครับตึกลูกเต๋าถ่ายวิดีโอข้างในไม่ได้เราไม่ได้ศึกษาดูก่อนขอโทษทุกคนด้วยนะครับแล้วก็เด็กๆเยอะเยอะมากเลยก็เลยไปที่อื่นดีกว่าเดี๋ยวระหว่างทางไปปาจีนเนี่ยถ้าเกิดแวะได้ก็เดี๋ยวจะแวะแล้วกันนะเหนื่อย โอเคครับมาถึงแล้วนะครับกำลังจะเข้าที่กางเต็นท์ส่วนตัวดีครับ Coffee ปาจีนนะครับ Coffee อะไรนะ Coffee อะไรนะ
ตีนเขาคาเฟ่
ตีนเขาคาเฟ่เดิน เดิน สวัสดีครับครับพี่ ถึงแล้ว จำได้เปล่าจำหน้าได้เปล่าหน้าอย่างเงี้ย
<laughs>
<laughs> ไอ้บ้าอย่างเดียวอะ
แล้วก็จะสร้างแลนด์มาร์คของเรา นี่ไงเจ้าเด็ก <laughs> เล่นอะไรพี่วิเทนเล่นอะไรอยู่ อะไรอะน้องทำอะไรอะโน่นมาช่วยป๊าป๊าโน่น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 
จะเสร็จไหมเนี่ยมันเนี่ย
<laughs> ช่วยป๊าป๊าทำ
พอแล้ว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 ลูกเดี๋ยวเหนื่อยเดี๋ยวป้าเนี่ยเหนื่อย
ที่พักของเราคนไม่มีเลยมีกลางแสดงเรียบร้อยถึงไหนยัง
ชั่วโมงกว่า
ผมเอามาแค่เต็นท์เลยไม่มีอะไรเลย บอเบอร์ได้แจ่มใกล้ๆดี โรยดี กูเต็นท์สบอนเดแม่งยังกับแฮร์รี่พอตเตอร์ เต็นท์แฮร์รี่ปะเนี่ยฮะ
มีแบบ
โอ้โหเฮีย
ตู้นอน 1 กับ 2
ดูดิ
แล้วของมันก็ซื้อมาเหมือนกูแต่เสือกไม่เอามาขาย
สองห้องอ่ะนี่ครับบ่อน้ำโอ้ย ไม่มีคนจริง private เสือน้อย ลูกเสือ
กูกัน
เสือรอเพื่อน
มายืนกดดันเลยอะ
เสือรอเพื่อนเสือรอเพื่อนไปวิ่งเล่นไอ้กิ้งก่าเนี่ย
ไม่เคยนี่ไม่ชอบกินได้ไหมมันพี่อาร์ม ขายให้ด้วยดิ
ขายสนใจสั่งนะครับสนใจทักมาชุดละ500 บาทแต่ในเพจตาลาล่านะครับผมทักไปได้เลยชุดละ500ไปเลย
สู้กัน
ไปเล่นกับเสือ
กัดแบบป้าเร็ว กัดเลยกัดแบบป้า
ถ้าถึงเนี่ยมันกัดจริงนะ เมื่อวานโดนกลางหน้าผากเลย
โอ้ย
โอ้ยเสือล้ม
มองไม่เห็น
การเต้นเลี้ยงหลานนะครับเป็นเรื่องราวของการกีฬาตกปลานะครับหลายคนถามว่าตกปลานี่บาปไหมอาโก
ไม่บาปอยู่ที่เราถ้าตกเล่นก็บาป
เจตนาตกเล่นใช่ไหม
ใช่ถ้าเราตกไปทำอาหาร
อ้าวแล้วกีฬาเขามีกีฬาเลยกีฬาแบบตกปลาแล้วก็ปล่อยตกปลาแล้วปล่อย
อันนั้นเขาตกจริงๆอ่ะเขาตกเพื่ออนุรักษ์ตกมาดูว่ามันมีสายพันธุ์อะไรบ้างแล้วมันก็จะมีปลาที่
เหรอ
ไม่ใช่ปลาบ้านเราอ่ะเป็น alien species
อ๋อ
ต้องตกขึ้นมาทำลาย
อ๋อแบบทำลายระบบนิเวศ
ใช่มันไม่ใช่ปลาบ้านเราอ่ะ
อ๋
พวกปลาซัคเกอร์ปลาอะไร
อมันก็มีแบบตกหลายๆแบบอยู่ที่เจตนานะครับแต่ถ้าเกิดตกมาแล้วก็เอานิ้วดีดหัวมเล่นนี่บาปแน่นอน
ใช่ บาปบาปบาปไอ้ก็บาปไอ้เนี่ย
แบบตกมาได้ปุ๊บเดาะลงน้ำต่อไปเนี่ย
บาปไอ้เหี้ยเหมือนคนเตะหัวเราอะ
<laughs> เจตนาแล้วกันโอเคครับเรื่องราวของการตกปลานะครับกีฬาตกปลานะครับตกปลาเล่นกันนะครับคุยกับพี่หมีหน่อยพี่หมีครับ
เดี๋ยวทำให้
ครับ
ที่นี่เขาเปิดให้เข้ามากางเต็นท์ไหมหรือว่ายัง
ต้องถามที่สจก็นี่จะ
สจครับ
ยัง
ยังใช่ไหม
ยัง
ยังไม่เปิดนะครับแต่เชื่อคาดว่าอนาคตจะมีไหมครับ
อันนี้ประเวศ
ไม่คือไม่ค่อยมั่นใจอ่ะเพราะว่าพอจะทำถ้าจะให้จัดคอนเสิร์ตเนี่ยเต็นท์มันจะไม่เข้ากัน คือส่วนใหญ่ก็จะเป็นเหมือนกับมาเหมา
อ๋อ
กลางไปเลยเงี้ยมันก็คือวันนั้นเหมากลางไม่ก็ไม่มีคอนเสิร์ตถ้าวันไหนมีคอนเสิร์ตมันก็มีคนกางเต็นท์มันเขาก็หนวกหู
อ๋อ อืม อืม อ๋อ
หรือไม่มันไม่งั้นอีกต่อไปก็คือต้องแบ่งโซนไปเลย
เดี๋ยวมันตีกัน ก็รอไปตามดูนะครับถ้าเกิดใครตามมาบอกเลยว่านอนไม่ได้ไปหานอนที่อื่นก่อน
ไม่นอนน่ะนอนได้ฮะขอนอนก็นอนได้
<laughs> อ๋อขอนอน
ไม่ได้บางทีคิดตังค์เลย
มาขอนอนมานอนได้ครับที่นี่ข้างหน้าจะเป็นร้านกาแฟนะครับผมแจ๋วมากเมื่อกี้ก็เป็นท่านสจนะครับของจังหวัดปราจีนบุรีนะครับ ตกปลาเล่นดีกว่า
บอลลูกมันจะวิ่งเข้ากองไฟไหม
น้องอย่าวิ่งเข้ากองไฟนะ บาพลังแล้ว
ใส่เสื้อพวกนี้แล้วมีพลัง
เป็นไดโนเสาร์ไง
เบนเทนเบนเทน โอเคครับตอนนี้นะครับกำลังทำกับข้าวกับปลากินกันครับเพราะว่าไปซื้อเสบียงมาจากตลาดนะครับละแวกนี้กำลังลงกันอย่างเมามันนะครับ <coughs> ตอนนี้อากาศเริ่มหนาวอยู่ฝั่งปาจีนะครับอยู่ตีนเขาก่อนถึงเขาใหญ่หน่อยหนึ่งนะครับอากาศดีมากเย็นด้วยเหล็กเย็นเลยนะต่อไปก็เหมือนเดิมครับอาจจะเป็นการปาร์ตี้กันนะครับอย่างสุดมันนะครับ
ด้วยยิ่งเป็นหวัดอยู่
เออ
อุ้ย
ไม่โดนเสาไม่โดนเสา
ไดโนเสาร์
ไดโนเสาร์แข็งแรง
ไม่ใช่อะไรหรอก
เสาอยู่นี่ใจเย็นสิ จับไม่ทัน
ก็จะเอาถ่านมาแล้วก็
นายเสาหัวทิ่มไปแล้วหนึ่งครั้ง
เยอะอยู่ค่ะ อามแบบสับลึกๆหน่อยไม่ต้องสับแต่ผิวสับให้ไปถึงเนื้อข้างในด้วยเออ
เนี่ยเหรอ
ประมาณนั้น
เละหมดแล้ว เป็นบะหมี่ไปแล้วอ่ะไม่เอาเลยเละว่ะ มะม่วง ไปทำแล้วเละ
มันต้องสับแบบไม่ต้องปาดด้วย
ยี่มะม่วงไม่เอาแล้วไม่ทำแล้ว ของเขาเละ
ป้องไง
รอกินเฉยๆดีกว่า
เราก็ต้องรู้อยู่แล้วอ่ะไอ้เหี้ยแสงมันลอดประตู
แสงสีขาวเหมือนเดิม
แสดงว่าเราตื่นแล้วล่ะตื่นแล้ว
มา ไม่ตื่นไม่ตื่นไม่ตื่นนอนหลับตาอยู่แต่ ไอ้เหี้ยคนนอนหลับตาอยู่แล้วแบบไฟมันส่องมันก็ต้องมีแบบ
ใช่ใช่ใช่สบอนจำศีลหลับมาด้วยกี่ปีสบอน
อ่ะ
226
ตอน
ไม่แล้วหลับแล้วเรานับได้ไงว่า226
ปี เป็นโปรแกรมที่เขา
ตื่นมาแล้วรู้
สร้างไว้ในนั้น
ใช่พอเราอย่างนี้ใช่ไหม
อ่ะ
เราเห็นแสงมันแบบ
แป๊บเลย
เราอยู่อย่างเงี้ยเราอยู่อย่างเงี้ยอ่ะ
ทำอะไรไม่ได้เลยใช่ไหม
แล้วแบบ
ห่ออะไรอย่างนี้เลยมีผ้านี้ไหมมีผ้านี้มีไหม
เออพออะไรเงี้ย ไม่มี
ไม่มี
ไม่มีอ่ะไม่มีออกไม่มีออก
จะไม่เหมือนจริงเหรอ
เรื่องนี้มันผ่านมากี่ปีแล้วสบอน
โอ้228 9 ล้านหมื่นปี
มามันปีแล้วมันนานมาแล้วสบอนมันก็จำไม่ได้
อ่ะ
เนี่ย
มันเป็นร่างอวตารที่116แล้วนะที่จริงอะ
แล้วเราตายอย่างเงี้ยนะ
อืม
แสงมันรอบนะปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บอย่างเงี้ย
อืม
อ่า
เราไม่สนใจอะไรเลยเราพลิกตัว
พลิกตัวเลย
เพื่อที่จะไม่
รู้ได้ไงว่าเราไม่สนใจเรารู้
เอ้า ก็แสงมาล่อตาอย่างเงี้ยเราก็ต้องรู้ตัวแล้วไง
อ่ะแล้วเมื่อกี้บอกหลับไม่ตื่น
ไม่ใช่หมายถึงว่าเรานอนอยู่อย่างงี้ใช่ป่ะพอแสงมาปุ๊บเนี่ยเรารู้แล้วแล้วก็พลิกตัวหนีแสงดิ
อ่ะแล้วอะไร อ่า
แต่ไม่ตาม
เออ
แล้วเราตื่นไหมตอนเราพลิกตัว
ไม่ตื่น
ไม่ตื่นด้วย
เรารู้ตัวเองว่าเราก็พลิกตัวเลย
มีผ้าไหมตอนพลิกมีผ้าไหม
มี
มีใช้
ต้องมีแล้วแหละ
เลย
ไม่มี
แสงมันมาอีกเว้ย
มาปึ๊บ
แบบ
มาปึ๊บ
หางตา
จริงจังแล้วจริงจังแล้ว
หางตาอย่างนี้เลย
จะเข้าจุดไคลแม็กซ์แล้ว
ปึ๊บปั๊บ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 
รู้ได้ไงว่ามันพุบปับพุบปับ
ไอ้เหี้ย สายตาเราดีอ่ะ
แล้วแต่เราตื่นไหม
ไม่ตื่นดิ
ไม่ตื่น
เราก็ต้องข่มตานอน
ข่มมานอน
ข่มตานอนได้ไงเราไม่ตื่น
ก็ใช่ไง
ไม่ลุกขึ้นมาดู
ไม่ลุกอ่ะคือทำไงก็ได้
แต่รู้สึก
แต่รู้สึกอ่ะ
แต่ไม่ตื่น
เปลี่ยนที่อาร์มเพราะว่าอาร์มแล้วเราจะไปนอนแล้ว
สวัสดีครับก็วันนี้นะฮะพบกับผมนะฮะที่ผู้ที่เป็นเทพเจ้าของเฮเดสแล้วก็ เพอร์ซิอุสแล้วก็แอดการ์ด
เอ้ยมึงเป็นไอ้นี่ด้วยเนี่ย
แอดการ์ดนั่นคือผมก็จะเป็นแบบ
เฮอร์คิวลิส
เป็น Facebook แล้วก็ตั้งชื่อว่ากาดแล้วก็มีคน add มา
ก็เลยเป็นแอดการ์ด
แอดการ์ด
ไหนชอบใจมุกใจด้วย
เอ้ยเจ้าเพอร์ซิอุสนี่ก็คือแบบว่าเผลอไปกินวิตามินซีแล้วแบบว่า
ของไอ้
อุจจาระร่วงท้องร่วง
อุดนี่คือย่อมาจากอุจจาระ
ใช่ครับเขาเรียกว่าเพอร์ซิอุส เผลอไปกินวิตามินซีและอุจจาระท้องร่วง
ขำมุกตัวเองไอ้เหี้ย
ไม่คนเข้าไปนอนแล้วยังขำอยู่
มันขำผมไอ้เหี้ยอะไรติดคอ
โอเค
นึกว่าคูโบต้าไอ้เหี้ย
ด้วยความเมานะครับผมจบกันอยู่แค่เวนี้พรุ่งนี้เขาว่ากันสำหรับพรุ่งนี้ตื่นขึ้นมาแล้วก็ว่ากันอีกทีหนึ่งสำหรับวันนี้นอนก่อนบ๊ายบาย see you again tomorrow ฝันดีครับ โทรศัพท์ใคร โทรศัพท์ใคร ดับไปแล้ว โอเคครับ ตื่นมา 10:05 นะครับถึงเวลาต้องกลับบ้านแล้วเดี๋ยวไปอาบน้ำอาบท่าแล้วก็มุ่งหน้ากลับบ้านนะครับคุยหายเลยเฮีย ขี่มอเตอร์ไซค์ไปห้องน้ำ อาบน้ำตรงไหนอ่ะ มาตรงวันกับที่เขากำลังจัดงานนะครับผมนี่เรามีเวทีมาตั้งเมื่อคืนนี้นะครับเป็นงานเกี่ยวกับรถคลาสสิกอะไรอย่างงี้ แต่เดี๋ยวเราจะกลับก่อนอาบน้ำแป๊บ สดชื่นอาบน้ำเสร็จมันสดชื่นกลับเต็นท์ เดี๋ยวว่ารถดับ เก็บเต็นท์
เก็บแล้ว
ไม่เห็นเก็บเลยเก็บเต็นท์ทั้งหมดนี่
โอ้โห
โอเคขอเวลาเก็บเต็นท์สักประเดี๋ยว <gasps> ง่วง โอเคครับเก็บเต็นท์เรียบร้อยเดี๋ยวจะเดินทางมุ่งหน้าไปกินบะหมี่นอง
ใช่แล้ว
เลยไปนะทุกคนบ๊ายบาย
บ๊ายบายนะ
บ๊ายบาย
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เพื่อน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 
สวัสดีครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ไปเจอโน่น ส่งจุ๊บส่งจุ๊บนั่นมันโชว์นิ้วกลางไม่ใช่ กลับไหนวะนมไปกางเต็นท์ต่อ สุดยอด นี่ก็ฟิโนของเราเลย โอเคครับทั้งหมดทั้งมวลครับผม trip ในวันนี้ก็มีเท่านี้แหละนะครับขอบคุณมากที่ดูจนจบคลิปนะครับไว้เจอกันใหม่ trip หน้าหรือ vlog หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ ทำอะไร
เดี๋ยวข้าวต้มนี้
มันเหนียวหมดแล้ว
เข้าร้อนอยู่แล้ว
นี่ไงเพราะว่าข้าวต้มอ่ะ
มันเลย
มันไม่เป็นมันไม่ต้มแล้ว
อะไรอ่ะอะไรสวรรค์พูดอะไรอ่ะ
สติก่อน
ส
ไอสัตว์จะโดนเสียงข้าว
วรรค์พูดอะไรอร่อยเลยดิ
พริกป่นไหมพริกป่นไหม
อร่อย
พริกป่นหน่อยไหม
ขี้แตกกันดิเหี้ยขี้แตกเหมือนเดิมเลย
มันเย็นแล้ว
โอ้เย็นเจี๊ยบเลย
มันเย็นแล้วมันเย็นแล้วมันเย็นแล้ว
เย็นแล้วแบบ แม่ คนแดกตอนแรกก็ไม่ทิ้งหมูให้เลย
มีแต่ข้าว
แม่งก็ใจร้ายใจดำเหลือเกิน
เล่นหมูทั้งหมดหม้อ
ไอ้เหี้ย นี่ที่กูแดกอะผักชีล้วนเลย ไม่มีหมูให้กูเลยสักนิดหน่อยอะไอ้เหี้ยให้กรุบๆอะไอ้เหี้ยไม่มีเลยอะ
มีกลิ่นได้มีกลิ่นหมูไหม
ไม่มีเลยมีกลิ่นแต่ไม่มีเนื้อ
ยังพอได้กลิ่นอยู่
กลับกลายว่ากูต้องไปโกรธเจ้าของร้านอีก แต่ทั้งที่พวกเราแดกหมด
แต่เราก็ไม่ต้องซีเรียสขนาดนั้นเพราะว่าสมอนเล่าให้เพื่อนฟังหน่อยว่าสมอนโดนมนุษย์ดาวโล
มนุษย์ต่างดาวล่อซื้อ มีมนุษย์ต่างดาวล่อซื้อด้วยนะ โดนมนุษย์ต่างดาวล่อซื้อ
กูเคยทำสัญลักษณ์ ให้ลูกกู ปิงปองก้างกล่องลูกกูจำได้
ไปฉี่ปะ เอาไปฉี่หน่อย
อ่ะเรียบร้อย
เลเวลเสียงลงหน่อยเสียงเธอดังกว่าชาวบ้าน
นี่ไง ปิงป่องปังกล่อง
เสียงเธอดังกว่าชาวบ้านเขา
ได้ยินชัดแจ้วทุกคำ
ปิ้งโป่งปังก่อย
นั่น
ดังเวอร์
นั่น
กินลำโพงเป็นแทนข้าว
นั่นไง
มึงเชื่อไหมว่า
สบันกินลำโพงแทนข้าว
กูตบตอนไหนก็ได้นะเว้ย
ไม่ถึงเมีย
ไม่หน้ากูเอง
หลับอยู่
ตบตอนไหนก็ได้ เนี่ยได้
ทำไมเหมือนพี่เจี๊ยบเป็นหนุ่มเมืองชลเนี่ยวะ
ส่วนคดีเรื่องนี้ก็สุดท้ายก็สลบที่เมียเท่านั้น
ก็มีอะไร
ไม่ว่าเขาจะโดนมนุษย์ดาวล่อซื้อไปไม่รู้กี่รอบต่อกี่รอบ
หรือว่าผู้หญิงเขา
สุดท้ายเขาก็สยบให้กับเมียของเขานะครับ พาเมียไปเยี่ยวเรื่องนี้สอนให้รู้ว่านะครับไม่ว่าคุณจะไปดาวไหนดาวไหนแต่ถ้าเกิดอยู่กับเมียแล้วคุณก็เป็นแค่เบี้ยล่างเมียตลอดไป จบบริบูรณ์